การตรวจเยี่ยมของเราค่อนข้างให้ความสำคัญกับการเข้าไปดูในสถานที่จริงนะฮะแล้วก็คณะอนุกรรมการด้านสิทธิในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยซึ่งผมเชิญจากผู้ทรงคุณวุฒิทุกด้านเลยนะฮะด้านภาคเอกชนด้านตำรวจด้านทหารด้านปกครอง ด้านสื่อสารมวลชนเนี่ยมาเพื่อได้เห็นสภาพได้รู้จักกับสภาพภายในเรือนจำรู้จัก ปัญหานะฮะแล้วก็เราพบเห็นปัญหาอะไรที่ยังไม่ถูกไม่ควรไม่เหมาะสมเนี่ยจะได้มีข้อเสนอแนะไปยังกรมราชทัณฑ์และกระทรวงยุติธรรมด้วยเนี่ยซึ่งก็จะพบปัญหาอยู่ 3-4 ประการนะฮะ อย่างประการแรกที่เราพบก็คือเรื่องของความแออัดมันจะต้องถูกแก้เป็นอันดับแรกก็อยู่ในข้อเสนอแนะแต่ไม่ได้เสนอให้กรมราชทัณฑ์แก้นะฮะ ข้อเสนอแนะก็คือรัฐบาลจะต้อง มองดูแล้วก็หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมต้องมาดู สภานิติบัญญัติการบัญญัติกฎหมายหลายประเภทในบ้านเราเนี่ยนะครับนิยมเอาคนเข้าคุก นิยมการลงโทษทางอาญาด้วยการจำคุกทั้งที่โทษทางอาญามีตั้งหลายประเภทข้อที่2ที่เสนอคือเรื่องของการให้บริการทางการแพทย์และสาธารณสุขคือบุคลากรทางการแพทย์ในเรือนจำเนี่ยมีเฉพาะพยาบาลนะ ส่วนใหญ่ก็คือบุรุษพยาบาลหรืออาจจะมีพยาบาล ผู้หญิงอยู่นะฮะแต่เรือนจำละ 1-3 คนเท่านั้นเอง ไม่มีแพทย์นะฮะถ้าหากว่าเกินมือจากพยาบาลก็ต้องไป สู่โรงพยาบาล ซึ่งก็คือการเบิกตัวผู้ต้องขังไปเข้ารับการรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลในจังหวัดนั้นๆเพราะฉะนั้น การสาธารณสุขการส่งต่อการวินิจฉัยเพื่อส่งต่อซึ่งอยู่ในข้อเสนอแนะที่จะต้องเหมาะสมมิฉะนั้นแล้วถ้าเกิดตายในขณะที่ถูกคุมขัง ป่วยเจ็บป่วยในเรื่องที่เกินความสามารถของพยาบาล แต่เราไม่สามารถจะส่งไปยังโรงพยาบาลได้ทันเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องความเสียหายของเรือนจำด้วย เรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมาย อันนี้อย่างที่กล่าวนะครับว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เองก็อยู่บนความเคยชิน เป็นผู้ใช้อำนาจโดยไม่ได้คำนึงถึงสิทธิขั้นพื้นฐาน ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็สิทธิมนุษยชนที่เขาพึงมีพึงได้เราได้เสนอให้กรมราชทัณฑ์ได้ปรับเปลี่ยน วิธีการทำงานวิธีคิดของเจ้าหน้าที่ จัดหลักสูตรในการอบรมเจ้าหน้าที่ทุกระดับกฎหมายใหม่ โดยเฉพาะพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ที่เพิ่งออกมาในปี 2560 เนี่ย ก็เป็นพัฒนาการ ที่สำคัญของกรมราชทัณฑ์ ก็มีข้อเสนอแนะในส่วนนั้นที่จะ ให้กำหนดกฎกระทรวงในเรื่องการใช้เครื่องพันธนาการให้เหมาะสม แล้วก็ให้เป็นไปตามกฎหมายราชทัณฑ์ที่เพิ่งประกาศใช้ใหม่นี่คือข้อเสนอแนะจากการ เยี่ยมเรือนจำของคณะอนุกรรมการสิทธิในกระบวนการยุติธรรม ในช่วง 2559 ถึง 2560 ครับ